โดยเฉพาะถ้าการกระตุ้นนั้นนะถูกต้องเด็กก็จะพัฒนาจนกระทั่งเหลือเชื่อเลยบางทีเดี๋ยวนี้เด็กๆนะที่หมอเห็นพ่อแม่อ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่สี่เดือน อายุแค่หนึ่งขวบนั่นแหละสามารถที่จะจำหนังสือได้สามสิบเล่มแล้วก็สามารถพูดโต้ตอบอะไรต่ออะไรได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยมนุษย์เนี่ย โดยเฉพาะเด็กเนี่ยต้องการอาหารห้าหมู่ใช่ไหมก็คือที่เราเรียนเรียนกันอะแต่ว่าในสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ เราบางทีจะหาอาหารห้าหมู่แล้วก็คำนวณแล้วก็เสียเวลาในการทำมันก็จะมีบริษัทต่างๆเนี่ยก็ทำอาหารเสริมทำอะไรอะไรอย่างเช่นผักเนี่ยเขาก็ครบชนิดที่ว่ามี antioxidant หลายๆอย่างแล้วก็มีรสชาติที่ดีแล้วเปลี่ยนเขาก็ช่วยให้พ่อแม่สมัยใหม่เนี่ยหายเหนื่อยค่ะคือสิ่งแรกเลยที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกเนี่ยจะต้องเลือกของเล่นที่ปลอดภัยเราจะเคยได้ยินแต่มันมีของเล่นที่บางประเทศทำมาเนี่ย คล้ายๆลูกอมอ่ะแต่อมเข้าไปในพองในท้องอ่ะแล้วก็เด็กก็เลยท้องแตกตายหรือว่าบางทีเป็นไข่ก็เป็นไข่ปลอมกินลงไปก็เป็นเมลามินอย่างเงี้ยนะนี่สิ่งแรกที่พ่อแม่ต้องเลือกก็คือเรื่องของความปลอดภัยอันที่สองก็คือต้องเลือกให้เหมาะกับวัยเช่นวัยเนี่ย เล็กๆเนี่ย การกระตุ้นเขาเนี่ยใช้ เสียงแล้วก็ใช้การมองเห็นเนี่ยเราก็เลือกที่เหมาะกับเขาแล้วก็ของที่จับเนี่ยก็จะต้องมนนะสีเสือต้องปลอดภัยแล้วก็สามารถจะกระตุ้นให้เขาพัฒนาได้เมื่อเขาโตขึ้นอีกนิดนึงเราก็ให้เขาเริ่มใช้ความคิดเช่นการหยอดหลุมวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ค่อยๆพัฒนานอกจากอันที่หนึ่งปลอดภัยอันที่สองเหมาะกับวัยอันที่สามก็คือว่าเออมันสีสันที่จะกระตุ้นเด็กมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะอ๋อถ้าเด็กๆเนี่ยนะสมองเนี่ย เด็กจะฉลาดแค่ไหนอ่ะไม่ได้ขึ้นกับเซลล์สมองเพราะเซลล์สมองของมนุษย์เนี่ยเท่ากันแต่ขึ้นกับใยสมองและถ้าใยสมองได้รับการกระตุ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเด็กเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขามีความสุขสนุกตลกเนี่ยโอ้ใยสมองจะสร้างเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้การที่ทำให้เด็กมีความสุขสนุกตลกมันผ่านการเล่นแล้วก็พ่อแม่เนี่ย เล่นกับเขาให้เวลากับเขานะก็จะช่วยให้เด็ก พัฒนาสมองเยอะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นพ่อแม่เพราะลูกเนี่ยเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดแล้วเด็กเนี่ย เขาต้องการเราเนี่ยตอนเขาเล็กๆนะถ้าเลยกว่าห้าขวบเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยจะต้องการเราแล้วมันยิ่งเขาเล็กเนี่ยเราต้องให้เวลาแล้วเราก็ต้องเล่นกับเขาต้องใส่ใจเขาแล้วเมื่อเขาได้ฐานที่ดีเหมือนตู่ปลูกรากอะถ้ารากต้นไม้แข็งแรงเด็กก็จะงอกกิ่งออกต้นไปมีผลมีดอกมีผลไม่รู้จบมันสำคัญที่สุดก็คือเลี้ยงเขาด้วยความรักเลี้ยงเขาด้วยการให้เวลาแล้วก็ใช้ ของเล่นที่เหมาะกับเขา
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าคงจะได้รับสาระความรู้จากรายการของเราไปอย่างเต็มๆเลย แต่ว่าช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าเรายังมีช่วง Special ดารานั้นมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับดาราคนไหนนั้น ต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้ามาอยู่ช่วงที่ สาม ของรายการนะคะอาบวยสำหรับช่วงนี้เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
ช่วง special ดารา
Special Special ด้วยเหรอ
<laughs> สำเนียงดีมาก
Special ด้วยเหรอ
นะอ่ะเราก็มีเรื่องของดารามาฝากกันอีกเช่นเคย
มาฝากกันอีกเช่นเคย
อ่ะเรียกว่าจะเป็นพัฒนาการรูปร่างหน้าตาของทั้งหนุ่มสาวที่เราจะมาฝากกันนั่นเอง แต่วันนี้เป็นคิวของหนุ่มนั่นเองเออหนุ่ม
เออ ใช่นักร้องหนุ่มคนหล่อ
จะบอกหนุ่มน้อยนี่ก็ไม่ได้
ก็อายุเยอะแล้วนะ
เขาโตกว่าเรานะ เออ
เออก็ก็มีอายุแล้วนะไม่ใช่อายุ
แต่เห็นมาตั้งแต่สมัยแบบที่เขาเป็นวงบอยแบนด์อยู่ใช่ไหม
ใช่บอยแบนด์เออ
อ่าจะเป็นใครไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณเต็งหนึ่งกฤษณะ
เต็งหนึ่ง
กฤษณกันนั่นเอง เออ เคยได้ยินแต่ชื่อเต็งหนึ่งกฤษณะ ไม่คิดว่าชื่อกฤษณะกัน
กฤษณกันเออ
เออ ผิดคนปะเนี่ย
คุณเต็งหนึ่งกฤษณกันมณีภกาพันธ์ค่ะ
ใช่เนาะ
อ่ะเรามาทราบประวัติเล็กๆน้อยๆของเขาก่อนดีกว่ามาแนท
อ่าเผื่อใครจะจำไม่ได้แต่ชื่อนี้ก็จำได้แล้วปะ
ใช่เผื่อ เออเต็งหนึ่งใช่เพราะว่าในวงการบันเทิงนี่เออวงการบันเทิงนะก็มีชื่อเต็งหนึ่งแค่คนเนี้ยเออคนเดียวอะเต็งหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า
เต็งหนึ่ง มีคนเดียวในโลก หนึ่งนี่ก็ซ้ำเออ ค่ะ
เออเขาคุณเต็งหนึ่งเนี่ยปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์นะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
จริงหรือไม่เคยเจอ
เคยเจอไหมเออจะบอกว่ามหาวิทยาลัยเดียวกับเจ
คนละโซน ใช
เอ่ อแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยได้รับรางวัลรองชนะเลิศ
ค่ะ
มิสเตอร์ A Star Is Born ประจำปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อ
โอ้นานแล้วนะสองห้าสี่เจ็ด
ืม แล้วก็นี่เดี๋ยวขอพูดเลยชนะเลิศมิสเตอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปะไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ฟิวเจอร์การ์ด ฟิวเจอร์การ์ดประจำปีสองห้าสี่เก้าเออแล้วนอกจากนี้นะคะ
ฟิวเจอร์การ์ดอ๋ออ่านผิดอืม อันนี้ที่เป็นโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักแน่ๆเลยก็คือจากการประกวดดัชชี่บอยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเอง
ใช่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วนี่เอง
อืมหลังจากนั้นเขาก็มีงานขึ้นมาเรื่อยๆป้อนงานขึ้นมาเรื่อยๆทางช่องเจ็ดใช่ไหม
ใช่โอ้เท่านั้นยังไม่พอนะคะเจ้เขายังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งหนุ่มหน้าใสของ
ค่ะ
Medicare Clinic
อือหือใสจริง
โอ้โหแน่จริงว่าเอ้ยคือคือหน้าต้องใสจริงๆอ่ะ
ๆเออเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเกี่ยวกับพวกคลินิกด้วยใช่ไหม
เออ ใช
จะได้รับ่แต่ละทีเนี่ยก็ต้องแบบมีการ confirm จากคณะกรรมการแล้วว่าใสจริงๆอืม
หน้าใสเออ และนอกจากนี้นะคะอย่างที่เรารู้จักคุณเต็งหนึ่งกันดี
ละครล่ะคะ เออ
ก็เขาเป็นนักร้องในวง บี โอ วาย เนาะ
เออใช่โหเมื่อก่อนดังมาก
บีจุดโอจุด วายจุดอ่ะ
สี่คนใช่ไหมสี่หนุ่มหรือห้าหนุ่ม
ไหนเจ้ลองร้องเพลงสักของ
โหร้องไม่เป็นจริงๆร้องไม่เป็นจริงว่า
บีโอวาย สักเพลง นี่ขนาดดังมากนะเนี่ย
<laughs> อย่าเล่น ร้อง
วุ้ยจำไม่ได้อะเออวุ้ยก็จำไม่ได้ว่าแบบเพลง
ร้องไม่ได้อะ
บี โอ วายเฮ้ยถ้าเกิดว่าฟัง
แต่เชื่อว่ามีคนเต้นได้
เคยฟังฟังแล้วร้องร้องได้อยู่ถ้าเกิดเปิดให้ฟังขึ้นมาอาจจะจำว่าเอ้ยนี่ของ บี โอ วาย แต่ว่าตอนนี้นึกไม่ออก
เออ เออว่าเพลงอะไรดัง
ใช่
เออ
เออนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังแสดงละครหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือนางนะคะรักในม่านเมฆเพลิงพรมเอ้ยสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสาม
ค่ะ อืม ล้วนแต่อยู่สังกัดช่องเจ็ดสีทั้งนั้นเลยอ่ืม
ใช จำได้ว่าสาวน้อยในตะเกียงแก้วเนี่ยฉันดูตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งนะรุ่นแคทเธอรียาอิงลิช
เออเคยดูเหมือนกันแต่ตอนนี้จำไม่ได้ละ
เอ อแคทเธอรียาอิงลิชกับคุณต่อปะ
แต่รู้สึกว่าหลังๆกราหลังๆนี่กราฟิกจะเยอะขึ้น
เออแต่ก็น่าดูนะแล้วเขาก็บอกว่านอกจากนี้นะคะยังเป็นพรีเซนเตอร์ไอศครีมวอลคอนเนโต
<laughs> เลยดูแบบงงไปหมด อืม
บี โอ วายเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการ
อื ม
To Be Number One Variety ช่อง สิบเอ็ด อีกด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการหมอชิดติดจอช่องเจ็ดสีอีกด้วย
อืม เรียกได้ว่ารายการที่แบบว่าผลงานที่ผ่านมาของเขานี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่การันตีได้ถึงความสามารถและก็หน้าตาของเขาเลยแหละ
ร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะเต้นได้แสดงละคร
เต้นได้ แสดงหนังได้แสดงละครได้
ที่เขาบอกว่าเหมือนเหมือนตอนแรกอะกลุ่ม บี โอ วาย เขาก็มีทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดสี่ถึงห้าสี่คนมั้ง
สี่คนมั้ง
อืม
มั้ง
<laughs> มั้ง
มั้งเอ๊ะใช่หรือเปล่า
นะเออแต่ว่าพอเหมือนทีนี้เหมือนว่าเขาก็ได้แยกวงกันไปเพราะว่าแต่ละคนน่ะ
ใช่ ก็มีทางของตัวเองเนาะ
ก็มีใช่อย่างคุณเต็งหนึ่งเนี่ยที่ชัดเจนเลยก็คือเขาแสดงละครเขาเอาดีทางด้านแสดงละครอยู่แล้ว
ใช่เขาก็อยากเข้ามาสู่วงการละครเนาะ
ใช่ใช่ฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าอยากทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่ อ่ะก็เลยขอแยกตัวออกมาแล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แยกตัวออกไปทำงานหมดเลย
อืม เป็นของตัวเอง
ส่วนใหญ่ที่เห็นน่าจะเป็นพิธีกรซะส่วนใหญ่อืม
อืม เป็นพิธีกรเอออย่างเรานะคะระวังจะโดนแย่งอาชีพเดี๋ยวเขามาจัดรายการผู้หญิงอยากสวยแทน
ค่ะ เออ จริงเหรอ
เฮ้ยจะบ้าเหรอเจ๊ดิเชื่อเหรอ
ก็ได้นะ เอามาจัดแทนหน่อย <laughs> นะ แต่พูดถึงว่าเขาเอาดีทางด้านการแสดงอะดีแล้ว เพราะว่าเขาก็ตีบทแตกเหมือนกันนะ
อืม ใช่เขาเอาบทมาวางไว้นะคะแล้วเขาก็เอามีดเขามาตีอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็
เออ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปละ นี่มุกอะไรเนี่ย
คือเขาแสดงละครได้เข้าถึงบทบาทที่เขาได้รับ
อืม ใช่ ใช่ ก็คือเหมือนแบบช่องเจ็ดอะอย่างว่าคือเหมือนละครที่แบบเด็กๆชอบดูกันอยู่แล้วไง
อืม
แล้วมีละครอย่าง <laughs> สาว
ใช่อย่างเรา เราเป็นเด็กๆเราชอบดูละครช่องเจ็ด
สาวน้อยกับตะเกียงแก้วอย่างนี้
ในตะเกียงแก้ว
เออสาวน้อยกับตะเกียงแก้ว
เจ๊เปลี่ยนชื่อเรื่องให้เขาทำไมเนี่ย
เออก็มันน่ารักไงจะได้เข้ากัน ก็อย่างนั้นมันก็แบบเหมือนเด็กก็ชอบดูอะไรอย่างงี้เออเขาก็เล่นได้ดี
เออ ใช่ เฮ้ยตอนเราเราก็ยังชอบดูเลยจำได้ตอนตัวเองเด็กๆดูภาคหนึ่งภาคสองโอ้
อืม เคยดูแต่ขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> ทันแค่นั้นแหละ
ปลาบูทองมะเนี่ย
เออ
ฮะดาบจัดสีมณีจัดแสงชัวร์เลยเจ
เออรู้ได้ยังไงเนี่ย
เอาละค่ะเรามาดูถึงหน้าตา
ของที่เปลี่ยนไหมดู
ความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการ
before after ไปเลย
ของเขาดีกว่า
ทรงผมก่อนเลยค่ะอันดับแรกโหเมื่อก่อน
ทรงผมเปลี่ยน
ฮอตฮิตมากลากไซ
เอ้
ยาวขึ้นนี่ปาดหน้า
ย จริงจริง
แสกกลางแบบหืม
จริงๆเมื่อก่อนดาราเกาหลีที่บัวชอบตอนที่เขามาตอนแรกเนี่ยเขาทำทรงผมลากไซนะโอ้ยฉันก็ยังชอบได้เลยอะ
คือฉันเข้าใจว่าเกาหลีทำแต่ไทยแลนด์รับวัฒนธรรมมาเยอะเกินไปหรือเปล่า
เอ้ยไม่ก็หน้าตาเขาก็หล่อเนาะ
ใช่ ฉันเห็นพี่ที่ที่เขาเรียกเขาทำบ้านอ่ะเขาก่อสร้างอยู่ข้างๆบ้านเขาก็
อ่ะ อ่ะ ทำผมลากไซ
เขาก็ทำรากไซเหมือนกัน
สีทองด้วยว่าย้อม
ปลาย ปลายข้างบนอ่ะแดงแต่ปลายอ่ะทอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือแบบเขามีสไตล์ของตัวเองอันนี้ยอม
สเปคเจ้เลยอะดิ
ฮะ
สเปคเจ้เลยอะดิ
จริงคือชอบคนทำสีผมมากแต่คือถ้าให้สีขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วคือลากไซเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเออหน้าเราเข้าไหม
แต่บางคนดูหน้าตาตัวเองเข้าไว้ใช่ไหม
เออแต่เราก็ไม่อยากจะไปแบบเป็นสไตลิสต์ให้พี่เขาไงคือแบบปล่อยผ่าน
เดี๋ยวจะโดนด่า
ปล่อยผ่านไปก่อนนะ
เออนั่นแหละค่ะรูปอย่างที่เราเห็นว่าเขาก็ศัลยกรรมจมูกมานิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าทำแล้วมันดีขึ้น
เออ อืม ทรงผมด้วยเขาโตขึ้นอ่าเขาก็มี่การจัดเซตที่แบบทำให้ดูเป็นลุคโตขึ้นนั่นเอง่เออแต่ดูความหน้าใสของเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน่เลยเออคิ้วโครงหน้าก็ยังเหมือนเดิมจมูกเอ้ยไม่ใช่ตากับคิ้วอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเนาะ
ใช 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 ถึง อืม แต่ว่าถึงทำแล้วแล้วมีหน้าที่อาชีพการงานมั่นคงในวงการบันเทิงเนี่ยก็ทำเถอะ
อืม ค่ะ ใช่
เนาะมันเป็นผลดีกับตัวเอง
ช่วยส่งเสริมเกื้อกูลไปนั่นเอง
ใช่แล้ว
ค่ะอันนี้ก็เป็นสาระดีๆในวันนี้ทั้งหมดเลยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นั่นเองค่ะ
อืมใช่แต่ว่าก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจาก บี วัน ค่ะที่ช่วยให้คุณนั้นผิวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ ที วี ดี ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ